ฝากเนื้อตัวเลยนะ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
فقربه وخرج من سعة الدنيا وأنت خير مندول به، وإن آجبته فبذنبه، وإن عفوت عنه فأنت عنه. وأكرم له وسع مدخله وأغسله بالماء والثلج والبرد ونقه سابقين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع درجة جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحي بالرسالة وماتوا على ذلك، خصوصا إلى روح هذا الميت برحمتك يا أرحم الراحمين.
วันนี้ก็มางานฝังศพนะครับ แต่จริงๆอ่ะก็มีสำนักงานอยู่ในเขตมุสลิมอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ทำถนนหนทางทุกวันนะครับ เกี่ยวกับผู้ป่วยสูงอายุผู้ป่วยติดเตียง ก็ดูแลแล้วก็ในงานศาสนานะครับ ทุกวันที่ที่มีงานก็ไป ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานฝังศพนะครับ วันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่และวัฒนธรรมใหม่ๆนะครับ ที่เห็น ความเอ่อการทำงานของชาวมุสลิมเรา ต่อจากนี้ไปการเมืองก็ทำให้ชนชาวมุสลิมเรานะครับ ได้เป็นนักการเมือง ได้เป็นสจได้เป็นสทได้เป็น นักการเมืองในพื้นที่ที่ทำความเจริญให้เทศบาลเมืองคลองหลวงไปด้วยกัน พร้อมท่านอาจารย์ใหญ่ของชาวมุสลิมเราที่มายืนรอบๆข้างเหล่านี้นะครับ เราต้องเดินหน้าไปด้วยกัน บ้านเมืองเราต้องเจริญกว่านี้นะครับ ถ้า วันนี้จ่ายุทธเข้ามามันต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ วันนี้ไม่ได้มีตำแหน่งใดๆนะครับก็ใช้เครื่องจักรตัวเองเนี่ยลงมาทำงานในพื้นที่
ครับผมนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับผมนายแบวังมหมัดโฆษกประจำชุมชนมุสลิมคลองหนึ่งในฐานะตัวแทนพี่น้องชาวชุมชนมุสลิมคลองหนึ่งหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้านะครับวันนี้ผมรู้สึกปลาบปลื้มรู้สึกดีใจที่ได้เห็นอัศวินขี่ม้าขาวกำลังจะมาช่วยพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองคลองหลวงหกสิบสามชุมชนในเขตเทศบาลเมืองคลองหลวงรวมไปถึงชุมชนมุสลิมคลองหนึ่งทั้งหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าพี่น้องครับเห็นไหมครับอัศวินขี่ม้าขาวคนนี้แหละครับผู้ชายคนนี้กำลังจะทำให้เทศบาลเมืองคลองหลวงของเรามีความเจริญมีความที่เป็นน่าอยู่ถึงเวลาแล้วพี่น้องครับที่พวกที่คลองหลวงของเราต้องเปลี่ยนแปลงต้องมีความเจริญมากกว่านี้และผมต้องขอขอบคุณนะครับจ่ายุทธอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาอาสามาทำในชุมชนมุสลิมคลองหนึ่งหลายๆอย่างด้วยกันอาทิเช่นนะครับเมื่อวานนี้ท่านได้มาลงพื้นที่ในส่วนของคอสะพานมัสยิดอันอาลาท่านสั่งการเมื่อวานนี้ได้มาทำกันอย่างแน่นอนและวันนี้อีกสองซอยนั่นคือซอยมัสจุซอกับซอยเจ็ดพี่น้องเมื่อวานท่านได้มาพูดคุยและวันนี้ได้สั่งการนำรถแมคโครลงมากันเลยทีเดียวพี่น้องเห็นไหมครับความเปลี่ยนแปลงกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ผมขอฝากด้วยนะครับคุณยุทธศักดิ์ชูประเสริฐหรือว่าจ่ายุทธว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงพร้อมด้วยทีมงานยุทธศักดิ์พัฒนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลเมืองคลองหลวงแล้วก็ชาวชุมชนมุสลิมคลองหนึ่งด้วยนะครับหนึ่งสองสามเอ